อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนยูพร้อมเกทับอาร์เซนอลทุ่มค่าเหนื่อยคว้าดีแคนไรซ์ร่วมทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมตัดหน้าอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมลีกโดยการประเคนค่าเหนื่อยก้อนโตให้กับดีแคนไรซ์มิดฟิลด์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดพิจารณาและคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ช่วงที่ผ่านมาอาร์เซนอลตกเป็นข่าวพัวพันกับไรซ์มาตลอดและตัวนักเตะก็เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของเดอะกันเนอร์แต่ล่าสุดแมนยูกลายเป็นอีกทีมที่อยากได้ลายเซ็นของกัปตันขุนค้อนไปครอบครอง แมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นสี่คนที่ได้รับค่าเหนื่อย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งพวกเขาพร้อมจะมอบเงินจำนวนดังกล่าวให้กับดีแคนไรซ์ทันที ขณะที่อาร์เซนอลมีเพียงสองนักเตะอย่างโทมัสปาเตและกาเบรียลเคซุสได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของสโมสรจำนวน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่าเหนื่อยดังกล่าวแสดงเห็นว่าแมนยูมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งกว่าอาร์เซนอลและปีศาจแดงก็พร้อมทุ่มไม่อั้นเพื่อคว้าตัวดีแคนไรซ์มาจากเวสต์แฮมให้ได้ในช่วงปิดซีซั่นสำหรับดีแคนไรซ์เหลือสัญญากับเวสต์แฮมถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และถูกตั้งค่าตัวไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว อาร์เซนอลยังคงเดินหน้าติดต่อกับตัวแทนมุซาดิยาบี้ปีกจากเลเวอร์คูเซ่นตามรายงานจากสื่อเยอรมัน นักข่าวสปอร์ตบิลเผยว่าจากที่ทราบมาตอนนี้อาร์เซนอลยังคงติดต่อไปหาตัวแทนดิยาบี้ถึงความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง เรื่องดังกล่าวทำให้ตัวแทนของดิยาบี้ต้องนำเรื่องไปแจ้งยังเลเวอร์คูเซ่นอีกทอด เพื่อให้ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นรับทราบถึงการติดต่อของทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้มาผิดใจกันทีหลัง และแจ้งข้อมูลถึงความสนใจในตัวนักเตะจากทางอาร์เซนอล เดียบี้ยังคงมีสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซีซั่นนี้ลงสนามไปแล้ว สามสิบสอง เกมจากทุกรายการ ทำได้ สิบเอ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์ด้วยกัน เคยมีรายงานออกมาช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้ว่า เลเวอร์คูเซ่นว่าราคาขายดาวเตะวัย ยี่สิบสาม รายนี้ไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโรเป็นอย่างต่ำ แต่สื่อบางรายระบุหน้าร้อนนี้อาจลดลงมาเหลือประมาณ หกสิบ ล้านยูโร กรานิชาก้ากองกลางอาร์เซนอลยืนยันไม่มีใครข้องใจว่าฟอร์มของทีมตนดรอปลงหรือไม่ หากสุดท้ายแล้วพวกเขาจบฤดูกาลด้วยการมีถ้วยแชมป์ติดมือ ทีมของอาร์เตต้ากลับมาเสมอกับสปอร์ติ้ง สองประตูต่อสอง ในศึกยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันพฤหัส ก่อนจะบินกลับอังกฤษเพื่อไปเยือนฟูแล่มในวันอาทิตย์ ปัจจุบันอาร์เซนอลได้เป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกด้วยการมีคะแนนนำอยู่ ห้า แต้ม แต่ยังมีลุ้นทะลุไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ศึกฟุตบอลยุโรปถ้วยกลางจากการเล่นนัดที่สองในสัปดาห์หน้าด้วย เกมดังกล่าวพวกเขาขาดการ control เกมและการเล่นที่ไหลลื่นที่โปรตุเกส แต่ก็ยังได้รับผลการแข่งขันกลับมาแม้จะไม่ได้ดีที่สุดก็ตาม ชาก้ายืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับที่ใครหลายคนบอกว่าอาร์เซนอลฟอร์มแย่ลง ผมมีความคิดเห็นที่แตกต่าง คุณเห็นเกมล่าสุดกับบอร์นมัธ ผลการแข่งขันคือเราชนะพวกเขา เราต้องเคารพคู่แข่งทุกทีม แม้บอร์นมัธจะไม่ใช่จ่าฝูงของตารางก็ตาม เรารู้ว่ามันยากแค่ไหนในการเจอกับพวกเขา แม้แต่ในพรีเมียร์ลีก ต่อให้คุณเจอกับทีมอันดับแรกหรืออันดับสุดท้ายมันก็เหมือนกัน มันยาก ตราบใดที่คุณได้ผลการแข่งขัน ก็จะไม่มีใครตั้งคำถามคุณเมื่อจบเดือนพฤษภาคม วิลเลียนตัวรุกของฟูแล่มเผย เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่เลือกย้ายออกจากทีมเชลซี และการมาอยู่กับอาร์เซนอลก็เป็นความล้มเหลว แข้งชาวบราซิเลียนเตรียมลงช่วยฟูแล่มเจอกับอาร์เซนอลทีมเก่าในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยยิงประตูในเกมที่เอาชนะสโมสรเก่าอย่างสิงห์บลูมาแล้ว วิลเลียนอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังหมดสัญญาเมื่อปี สองพันยี่สิบ หลังไม่พอใจข้อเสนอและเลือกไปเล่นให้กับอาร์เซนอล แต่ลงเอยด้วยความล้มเหลวและย้ายไปเล่นให้กับโครินเธียนร่วมงานแค่ปีเดียวเท่านั้น กระทั่งล่าสุดย้ายมาอยู่กับฟูแล่ม